อยากรู้ไหมครับว่าดาบเล่มไหนแรงที่สุด มีเงินเหลือแต่ไม่รู้ว่าเติม Robux ร้านไหนกันใช่ไหมครับ ผมขอแนะนำร้าน Reaper X Shop นะครับผมบริการเติม Robux ราคาถูกและ rate สูงนะครับผมด้วยระบบ ID บวก pass ที่เติมเร็วมากๆ ระบบหน้าเว็บไซต์ที่มีความทันสมัย รวดเร็ว น่าใช้ เพียง 1 สมัครสมาชิก 2 เติมเงินเข้าระบบ 3 เลือกซื้อสินค้าได้ตามใจชอบเลยครับผม อย่าลืมแวะมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ test test สวัสดีคนด้วยนะครับผม GAz0K นะครับ คลิปนี้ก็มาอยู่กับเกม Project New World กันอีกแล้วนะครับผม ซึ่งคลิปนี้นะผมก็จะมาบอกวิธีการหาดาบทุกเล่มในเกมนะครับผม แล้วก็มารีวิวทุกดาบเลยนะครับว่าแต่ละดาบเนี่ยหามาจากไหนแล้วก็แต่ละ skill เนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับผมโอเคนะครับ ซึ่งผมบอกกันนะว่าดาบที่ผมนำมารีวิวทั้งหมดในคลิปนี้เนี่ยเป็นดาบที่ทางตัวเกมนะครับผมเพิ่งเปิดให้เล่นเป็นอัปเดตแรกหรือว่าอัปเดต0นั่นเองนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยหากในอนาคตมีอัปเดต1อัปเดต2อัปเดต3เพิ่มดาบอะไรเข้ามาเนี่ยผมก็จะมา ทำอีกนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยคลิปนี้ที่บอกว่าทั้งหมดของดาบเนี่ยคือทั้งหมดที่มีในตอนนี้ในอัปเดต0นั่นเองนะครับผมโอเคนะครับซึ่งมาเล่มแรกกันดีกว่านะครับผมเล่มแรกคือเป็นคาตานะปกติเลยนะครับผมรูปร่างมันก็ประมาณนี้นะครับผมก็น่าจะโอเคอยู่นะโมเดลมันแล้วก็วิธีการได้ดาบคาตานะนะครับผมคือซื้อจากเกาะแรกนะครับผมในราคา 1,200 เบลีนั่นเองนะครับผมก็ช่วงแรกๆก็น่าจะเข้าใจกันง่ายนะเพราะว่าเป็นดาบเริ่มต้นเลยนะครับผมโอเคนะครับซึ่งมันมีอยู่2 skill นะครับผมจริงๆก็มี2 skill ทั้งหมดนั่นแหละนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยก็มาดูกันดีกว่าว่า skill แต่ละ skill เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับผม skill แรกนะครับผม skill Z นะครับผมเป็น skill ที่เราเนี่ยเวลากดใช้นะครับผมตัวเรานะครับผมจะพุ่งนะครับผมไปฟันมอนที่อยู่ข้างหน้าเราเองนะครับผมคือถ้าระยะไกลเกินไปก็จะไม่โดน damage นะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับผมนี่ครับเป็นการ warp ไปฟันนะครับผมมอนที่อยู่ข้างหน้าแล้วนั่นเองนะครับโอเคประมาณนี้สำหรับ skill Z ของคาตานะนะครับผมแล้วก็ skill ต่อมานะครับผมเป็น skill X นะครับผมใน stat ซอสที่ 50 นะครับผม skill นี้นะครับผมเป็น skill ที่เราเนี่ยฟันคลื่นดาบไปข้างหน้านะครับผมซึ่งสังเกตว่าคลื่นดาบเนี่ยมันค่อนข้างไกลมากๆเลยนะครับพวก skill ดาบต่างๆเนี่ยที่เป็นคลื่นดาบเนี่ยส่วนใหญ่นะครับผมจะไกลหมดเลยนะเกมนี้เดี๋ยวลองอีกทีนึงนะครับผมนี่นะครับ นะครับผมเป็นฟันคลื่นดาบแบบนี้นะครับสังเกตว่าไอ้บอลที่อยู่ไกลๆตรงเนี้ยโดนด้วยนะครับผมเพราะงั้นเนี่ย skill ดาบก็ค่อนข้างที่จะโอเคเลยในการล่อบอลต่างๆใน map นะครับผมโอเคประมาณนี้สำหรับคาตาน่านะครับผมโอเค แล้วก็นี่คือการฟันปกตินะจริงๆผมควรพูดการฟันปกติก่อนเนาะโอเคงั้นไว้เล่มต่อไปแล้วกันนะครับผมเล่มต่อมานะครับผมนั่นก็คือShark Blade นะครับ Shark Blade นะครับผมเป็นอาวุธที่ drop จากบอสนะครับผมซึ่งบอสตัวนี้ก็คืออารองนั่นเองนะครับซึ่งบอสอารองนะครับผมจะอยู่ตรงเกาะอารองนะครับผมในเลเวลประมาณ120เนี่ยก็สามารถจะไปฟาร์มได้แล้วนะครับผมซึ่งมีโอกาส drop จากบอสอารองเนี่ย 5% นะครับผมเพราะงั้นเนี่ยก็น่าจะหาได้ก็นั่งยากแต่มันก็ไม่ยากมากเพราะว่าบอสมันก็เกิดเรื่อยๆอยู่แล้วนะบอสอารองโอเคนะครับซึ่ง skill ของไอ้เจ้า Shank Blade เนี่ยก็ไม่ใช่ Shark Blade นะครับมี2 skill นะครับผมก็จะมีแค่เด็กนั่นแหละนะครับผมแล้วก็การฟันปกติจะแบบนี้นะครับผมประมาณนี้นะครับ แล้วก็เวลาเราเปิดฮาคิก็จะแบบนี้นะครับผมก็เป็นแค่เคลือบสีดำเฉยไม่ได้มีอะไรนะครับผมโอเคมาดู skill แรกกันดีกว่านะครับผมใน skill Z นะครับผม stat ที่50นะครับ skill นี้นะครับผมเป็นการฟันขึ้นดาบ3ขึ้นไปข้างหน้านะครับผมซึ่งไอ้ skill เนี่ยจริงๆมันค่อนข้างแรงนะใน เลเวลที่เราแบบว่าฟาร์มแบบช่วงกลางๆที่100 200 300ขึ้นไปเนี่ย skill นี้ค่อนข้างแรงมากๆเลยนะครับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นการฟัน3ดาบไปข้างหน้าแบบนี้นะครับผมซึ่งข้อเสียมันก็คือถ้าเราเล็งแบบว่าเล็งไม่แม่นเนี่ยมันก็จะแบบจมพื้นมันก็เด้งขึ้นสูงแล้วก็ไม่โดนนะครับผมเราต้องเล็งดีๆแล้วก็ฟันแบบนี้นะครับผมโอเคนะครับแล้วก็ skill ต่อมานะครับผม skill X ใน stat Sword ที่100นะครับผมนั่นก็คือเป็นการทำคลื่นดาบรอบตัวเราแบบนี้นะครับผม แล้วก็ทำการknock up ศัตรูนะครับผมหรือว่าทำการแบบว่าผลักศัตรูขึ้นข้างบนนะครับผม โอเคนะอีกครั้งหนึ่งนะครับผมแบบนี้นะครับ ก็ค่อนข้างกว้างอยู่นะครับผมเอฟเฟกต์ก็ค่อนข้างที่จะสวยโอเคเลยนะครับโอเคประมาณนี้นะครับผมสำหรับดาบShark Blade นะครับผมแล้วก็ต่อมานะครับผมเป็นดาบที่ drop จาก raid boss ตัวแรกในเกมนะครับผมนั่นก็คือ Two Sword Style หรือว่า2ดาบนั่นเองนะครับซึ่ง2ดาบนะครับผมก็มีโอกาส drop 20% นะครับผมจากบอส Duel Sword หรือว่าบอส2ดาบหรือว่าบอสโซโลนั่นแหละนะครับผมโอเคนะครับซึ่งเวลาบอสมันเกิดเนี่ยมันก็จะเด้งขึ้นข้อความตรงนี้ว่า Duel Sword has spawned in the sea หลายๆนึงนะครับผมเป็นข้อความแดงๆนะครับ โอเคพอเราไปตบมันได้แล้วเนี่ยก็ดาบมันก็จะรูปร่างแบบนี้นะครับผมก็คมดาบต่างๆแล้วก็ที่จับดาบก็ค่อนข้างเท่พอสมควรเลยนะครับผมเวลาเราเปิดฮาคิก็ประมาณนี้ครับ มันก็แค่เคลือบเฉยๆนะครับผมโอเคซึ่ง skill จะมีอยู่2 skill เหมือนเดิมนะครับผม skill แรกนะครับผมใน stat ที่50เช่นกันนะครับผมการฟันขึ้นดาบไปข้างหน้านะครับ ซึ่งคลื่นดาบของไอ้2ดาบเนี่ยมันค่อนข้างจะวิ่งเร็วกว่าคลื่นดาบของพวกคาตานะพวกShark Blade อยู่แล้วนะครับผมเพราะว่ามันเป็นของบอสด้วยนะครับผมแล้วก็ damage เนี่ยแรงกว่า Shark Blade ด้วยนะครับ ประมาณนี้นะครับผมสังเกตว่ามัน ค่อนข้างจะวิ่งเร็วมากเลยนะครับผมคลื่นดาบของไอ้2ดาบนะครับแล้วก็ต่อมานะครับผมใน skill ที่2นะครับผมนั่นก็คือ skill stat ที่250นะครับผมคือการ สร้างพายุนะครับผมขึ้นด้วยดาบนะครับแล้วก็ทำการ knock up ศัตรูขึ้นไปข้างบนนะครับผมคล้ายๆกับของอาลองเลยนะครับ อีกครั้งนึงนะครับผมสังเกตว่า cooldown มันค่อนข้างไวมากๆเลยนะไอ้2ดาบเนี่ย โอเคนะครับผมประมาณนี้สำหรับ2ดาบนะครับผมจริงๆผมคิดว่า2ดาบก็อาจจะดีที่สุดแล้วนะครับผมสำหรับคนที่ไม่ได้เติมนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยมันมีอีกดาบหนึ่งที่ค่อนข้างโกงเลยก็ว่าได้นะครับผมนั่นก็คือDark Blade นั่นเองครับซึ่ง Dark Blade นะครับผมเป็นดาบ ที่ซื้อจาก Robux นะครับผมในราคา800 Robux นะครับผมแล้วก็ มีเอฟเฟกต์เวลาเราใช้ฮาคิด้วยนะครับผมเป็นเอฟเฟกต์สีเขียวแบบนี้นะครับค่อนข้างเท่มากๆเลยนะครับผมแล้วก็ผมบอกไว้เลยนะว่าไอโยรูเนี่ยมันแรงแล้วก็ดีที่สุดในตอนนี้เลยนะครับผมสำหรับสายดาบนะครับเพราะงั้นเนี่ยถ้าใครมีเงินหน่อยมีงบในการเล่นหน่อยก็สามารถซื้อไอโยรูเนี่ยแล้วก็ฟาร์มจเวลตันได้สบายๆเลยนะครับเรามาดู skill ของโยรูดีกว่านะเปิดฮาคิโชว์สักนิดนึง อ่ะแบบนี้นะครับผมแล้วก็การฟันปกติก็ประมาณนี้นะครับจะมีคลื่นสีเขียวด้วยนะครับผมเป็นคลื่นดาบนะครับโอเค skill แรกนะครับผมใน mastery ที่ไม่ใช่ mastery ละพูดผิดตลอดstat นะครับผม50ก็คือนี่ครับผมเป็น skill ฟันคลื่นดาบไปข้างหน้าครับแต่ว่าคลื่นดาบของไอโยรูเนี่ยมันกว้างมากๆนะครับผมจริงๆมันถ้าเป็นแนวนอนเนี่ยมันไม่ได้กว้างมากแต่ถ้าเป็นแนวตั้งเนี่ย skill ดาบมันโคตรกว้างเลยนะครับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับเอาผมยกตัวกว้างๆเลยนะครับผมแล้วก็กด skill Z ครับ สังเกตว่าคลื่นของมันเนี่ยค่อนข้างไกลแบบไกลมากๆแล้วก็กว้างมากๆนะครับผม โอเคประมาณนี้นะครับผมสำหรับ skill Z แล้วก็ skill ต่อมานะครับผมเป็น skill X นะครับอันนี้ก็โกงกว่า skill Z เข้าไปอีกนะครับผมก็คือเวลาเรากดใช้ skill X นะครับผม มันจะเป็นการฟัน combo ดาบรวมๆนี้นะครับผมแล้วก็เป็น skill ที่แรงที่สุดในดาบเลยก็ว่าได้นะครับผมแล้วก็ cooldown โคตรไวครับอีกครั้งหนึ่งนะครับผมนี่ คือจริงๆไหมไอ้ skill X ของไอโยรูเนี่ยมันเป็น skill ที่แบบว่า โกงที่สุดในเกมละผมคิดว่าอย่างนั้นนะเพราะว่าอะจากมอน อันนี้นะมอนว่า700นะครับผมใช้ skill หนึ่งครั้งนะ คือแบบปาไปเกือบครึ่งแล้วครับแล้วก็ถ้าเราแบบไปติดเปรียบเทียบกับดาบที่มันหายากสุดตอนนี้คือ2ดาบใช่ไหม อ่ะ2ดาบ skill ตัวนี้ปล่อยไปนะครับผมไปเอาตัวเลือดเต็มๆแล้วกัน ตัวนี้นะครับผม skill 2นะ เนี่ย <laughs> คือมันแบบห่างกันมากนี่มาให้ดูมันรีเลือดแล้ว คือมันต่างชั้นกันมากๆเลยนะครับผมไอ้ Dark Blade หรือว่าโยรูเนี่ยซึ่ง <laughs> นั่นแหละครับผมเป็น item ที่ผมคิดว่าโกงสุดตอนนี้เลยนะครับผมถ้าใครมีงบในการเล่นก็สามารถซื้อมาเล่นได้นะครับผมทำให้การฟาร์มเนี่ยง่ายเหมือนปอกกล้วยเลยนะครับผมโอเคประมาณนี้นะครับผมสำหรับการรีวิวดาบทั้งหมดในเกมในตอนนี้นะครับผมในอัปเดต0นะครับผมจริงๆเนี่ย มันก็พูดว่าอัปเดต0ไม่ได้เพราะว่ามันไม่มีการอัปเดตเกิดขึ้นมันเป็นแค่เกมที่ปล่อยออกมาตอนแรกนะครับผมยังไม่มีอัปเดตอะไรเกี่ยวกับตัวเกมมากนักนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยถ้ามีในอนาคตเนี่ยผมก็จะมาทำให้อีกนะครับผมถ้าเกมนี้มันได้รับความนิยมหรือว่าเป็นที่สนใจอีกผมก็มาทำให้ในอนาคตหรือว่าหากเกมมันอัปเดตแล้วมีดาบใหม่เข้ามาผมก็จะมาทำให้อีกนะครับผมโอเคนะครับงั้นผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมถ้าได้ประโยชน์จากคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กับช่อง GAz0K ด้วยงั้นผม ไปก่อนครับผม บ๊ายบายขวางทำไมวะเนี่ย บ๊ายบายครับ